ครับนี่ก็เป็น น้ำในน้ำตกคลองมะเดื่อนะครับ ที่ผมเดินอยู่นี่ก็เป็นคลองที่2นะครับ น้ำใสมากนะครับ ช่วงนี้ นะครับ นี่ก็เป็น บรรยากาศนะครับของคลองมะเดื่อนะครับ
ไม่ถ่ายอาจจะมีคนพากย์
นี่ก็เป็นการมา พักผ่อนกับครอบครัวนะครับ ตอนนี้เรา กำลัง ทำกับข้าวนะน้องเอิญทำอะไรครับ
ไข่นกกระทา
ไข่นกกระทาอะไรเนี่ยโอ้ นะ ไข่นกกระทานี่ก็ไข่นกเราได้มาจากพี่เอกนะ
นี่ไงเปา
ให้เรามาเต็มเลยวันนี้ก็เลยเป็น เอามาประกอบนะทำไข่คก
อันนี้สุกยังคะพ่อ
ไหนลูกพ่อดูก่อน
อันนี้สุกยังคะ
สุกแล้วสุกแล้ว
สุกแล้ว
นะ ส่วนสองคนนี้ก็ หมูกระทะนะ
พ่อบอกว่า
ตะกวงนะ สั่งมาจากตะกวงเลย
น้ำ
นี่ก็เป็นที่พักของเราในคืนนี้นะครับ กระท่อมน้อยคอยรักนะชื่อที่พักนะครับ มีเพียงหลังเดียวแล้วก็ที่พักอยู่บนเกาะนะบนเกาะส่วนตัวซึ่งมีน้ำล้อมรอบนะ เดี๋ยวที่นี่เรียกว่าน้ำตกคลองมะเดื่ออันนี้เป็นคลองที่2นะ เวลานี้น่าจะประมาณ
อ้อน อ้อนขี่เรือ อ้อนนี่อ้อนอ้อนขี่เรือ อ้อนอ้อนขี่เรือเจอคนที่น้ำไม่แรงอะ ไปเล่นลง
เจ็บอะเท่าไหร่ลงไป กระแทก
พอหนูผ่านก็หนีบพอ รีบหยุดเลยนะ หนูจะไปตรงนั้นแล้วหนูจะไหล
จับไปดีนะลูก <laughs> เอเตอร์ เอเตอร์ จับไปดีลูก
อะไรต่อชีวิต
ยุ่งเกี่ยวกับชีวิตของคนในนี้ได้ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของพระเจ้า
ปล่อยไปลอยทะเล มันมีคลองแยกเมื่อกี้เดินไปดูไปแยกไปอีกสองคลอง